สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคือวิชา ภาษาจีน 4สำหรับนักเรียนชั้นม.4/6 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคือวันที่ 16 ธันวาคม 2564 ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเนื้อหาต่อไปกันนะคะหัวข้อว่า我吃了一碗粥นะคะ เดี๋ยวค่อยว่ากันว่ามันคืออะไรนะคะ เรื่องนี้นะคะสิ่งที่ครูจะเน้นก็คือ ท่านนักเรียนจะสังเกตนะคะมันมีคำว่าชามนี้ เราจะเรียนคำลักษณะนามกันค่ะ มีใครรู้จักคำลักษณะนามบ้างไหมคะ เนี่ยอย่างชามเนี่ยมีใครรู้จักไหมว่าคำลักษณะนามมีอะไรบ้าง มีใครรู้จักไหมคะ เช่นอะไรบ้าง
ใบ
ใบถูกต้องใช่ใบชามมีอะไรอีก มีอะไรอีกคะมีอะไรคะ ชามใบ
อัน
อันถูกต้องลักษณะนามใช่ค่ะมีไหมคะ ใบชามอันคน มีอะไรอีกคนหนึ่งคนแก้วสองใบโจ๊กหนึ่งชามอย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกคำลักษณะนามดังนั้นเนี่ยหลักๆที่เราจะเรียนในเรื่องนี้ก็คือเรื่องนี้เลยแต่ว่าอันเนี้ยยังไม่ใช้สอบกลางภาคนะคะครูสอนเนื้อหาหลังกลางภาคต่อไปเลยเพราะว่ากลัวว่าเวลาข้างหลังมันน้อยแล้วเดี๋ยวเราจะ เรียนเนื้อหาไม่ทันค่ะแต่สอบไม่ถึงเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวครูจะแจ้งเองว่าสอบอะไรบ้างนะคะ เรามาดูกันค่ะพินอินขอข้ามมาเลยนะคะเดี๋ยวเราค่อยไปทวนตอนเรียนคำศัพท์นะคะ เรามาเรียนคำลักษณะนามคำที่หนึ่งกันค่ะ ตัวเลขก็ไว้ก่อนแป๊บหนึ่งนะคะคำนี้ค่ะ พินอินตัวนี้นะคะมีใครอ่านได้บ้างไหมคะ อ่านออกบ้างไหมคะ เดี๋ยวเราซื้อจะบอกนะคะคำนี้นะคะมา ถ้าดูเผินๆคือแบบนี้ใช่ไหมคะมันมาจากสระตัวนี้ค่ะ นี่มันมาจากสระอู ผสมสระอันค่ะ รวมกันอ่านว่าวัน วันนะคะตัวเนี้ยเวลาไม่มีพยัญชนะนำหน้านะคะ เขาจะใส่ W เข้าไปข้างหน้านะคะสระคงเดิมอ่านว่าวันค่ะวันดังนั้นตัวนี้วรรณยุกต์เสียงที่3จะอ่านว่าไงดีดูวรรณยุกต์ข้างบนนะคะสามัญจัตวาเอกโทนะคะวันหวานหวานวัน ลองดูค่ะ วัน หวานหวานว่าดังนั้นตัวนี้อ่านว่าไงคะเสียง3อ่านว่าไงลูก
หวาน
หวานเหินหาวคำว่าหวานนะคะหวานแปลว่าชามค่ะคำนี้ไม่ใช่คำนามนะแต่เป็นคำลักษณะนามค่ะหวานนะคะดังนั้นวิธีการบอกนะคะ1ชาม2ชาม3ชามเรียงเหมือนภาษาไทยเลยค่ะก็คือจำนวนขึ้นก่อนค่อยตามด้วยคำลักษณะนามนะคะเช่น1ชามค่ะ อ่านว่าอี้ อี้นะคะเสียงสี่อี้หวาน อี้หวานต่อไปค่ะ2ชามใช้เออหวานไหมคะใครจำได้เหมือนเคยสอนไปของเทอมที่แล้ว
เรียหวาน
เก่งมากคณิลาจำได้เก่งจังเลยเมื่อกี้ครูลืมบอกการกดการออกเสียงนะคะที่เราไม่อ่าน e หวานเพราะว่าถ้าคำว่า e นะคะเจอวรรณยุกต์เสียงที่1 2 3นะคะวรรณยุกต์คำว่า e จะเปลี่ยนเป็นวรรณยุกต์เสียงที่4หรืออ่านว่า e ทันทีเป็นหลักการออกเสียงดังนั้นเราไม่อ่าน e หวานแต่เราอ่านว่าอะไรคะ e อี้หวานอี้หวานคือ1ชามนะคะต่อไปค่ะ2ชามถูกต้องเลยพันธิลาเก่งมากเราไม่ใช้เหลี่ยมแต่เราใช้อะไรแทนคะ เหลียงนะคะเหลียงเหลียงหวานเหลียงหวานนะคะ2ชามเหลียงหวานนะคะดังนั้นตัวนี้นะคะตัวนี้เมื่อกี้บอกแล้วไม่ใช้เหลี่ยมแต่ใช้อ่านว่าเหลียงหวานดังนั้นเมื่อกี้อี้หวานเหลียงหวานนะคะต่อไปค่ะครูข้ามเลยนะคะ เดี๋ยวข้อแรกยังไม่ข้ามเลขแล้วกันจะได้ทวนตัวเลขไปด้วย3ชามคืออะไรคะซาน ซาน
三碗
หวานต่อไปค่ะ5 4ชามค่ะซื่อ ซื่อ
四碗
เหินห่าว5ชามค่ะอู่ อู
五
ใช่ต้องเปลี่ยนเป็นเสียงจัตวาด้วยอูหวาน6ชามค่ะลิ่ว
六碗
ลิ่วหวาน7ชามค่ะชี
七碗
ชีหวาน8ชามค่ะปา
八碗
ปาหวานต่อไปค่ะ9ชามค่ะจิ๋ว
九碗
จิ๋วหวานต่อไปค่ะ10ชามค่ะสือ
十碗。
สือหวานโอเคค่ะต่อไปค่ะคราวนี้นะคะ ลักษณะของมันนะคะเวลาการเรียงนะคะสมมุติภาษาไทยเราจะบอกว่าโจ๊ก1ชามก๋วยเตี๋ยว2ชามน้ำ1แก้วแต่ในภาษาจีนนะคะจำนวนลักษณะนามโครงสร้างนี้จะขึ้นก่อนเสมอค่อยตามด้วยคำนามค่ะดังนั้นเขาจะเรียนไม่เหมือนเราเช่นเราบอกว่าน้ำ1แก้วภาษาจีนจะบอกว่า1แก้วน้ำแบบนี้ค่ะ1ชามก๋วยเตี๋ยวเขาจะเรียนแบบนี้ดังนั้นจำไว้เลยว่าคำนามนะคะจะวางไว้ด้านหลังนะคะแล้วสิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องจำว่าคำนามอะไรใช้กับลักษณะนามอะไรเช่นเราเรียนคำว่าหวานนะคะเราก็ต้องดูว่าคำนามอะไรจะใช้กับชามได้บ้างเช่นก๋วยเตี๋ยวหรือโจ๊กอะไรอย่างนี้ค่ะดังนั้นมาเรียนคำนามคำแรกค่ะ อ่านพินอินได้ไหมคะอ่านว่าไงดี มี ชุดนี้จะมีจือ ชื่อ ชื่อแล้วก็ยือค่ะดังนั้นตรงนี้ อ่านว่าไงคะจือ จือนะคะตัวนี้อ่านว่าจือส่วนสระอะไรคะเนี่ยวันนี้สระชุดนี้จะมี i เอย เอาแล้วก็ o ค่ะตัวนี้อ่านว่าไงคะ จำได้ไหมเอ่ยเนี่ย o u ตัวนี้อ่านว่าไง o เหินหาวดังนั้น g o อ่านว่าไงคะ g o
ชื่อโอโจ
เหินห่าวเหินห่าวเก่งมากเก่งมากวันนี้ลุงที่วาไปไหนแล้วเนี่ยไม่เห็นมีเลยไม่มาเนาะไม่เป็นไร G O โจเก่งมากค่ะวรรณยุกต์ไม่ต้องผันก็ได้เพราะเป็นเสียงสามัญอยู่แล้วดังนั้นตัวนี้ออกเสียงคล้ายๆภาษาไทยเลยเห็นไหมคะโจก็คือโจ๊กนั่นเองนะคะโจ๊ก โจโจ๊กดังนั้นอันนี้ก็คือจำง่ายๆเลยค่ะโจก็คือโจ๊กนั่นเองนะคะโจ๊กโจ ต่อไปค่ะ ต่อไปค่ะคำศัพท์คำที่สองค่ะคำนี้เรียนตั้งแต่ม.ต้นแล้วค่ะ รู้จักคำนี้ไหมคะ ลองดูพินอินนะคะมันมาจากปพมฟค่ะตัวนี้คืออะไรคะตัว M
มอ
มเหินหาส่วนสระค่ะมันคือ e กับอันนี้ค่ะ e ตัวนี้นะคะ e บวกสระอันค่ะ e อันรวมกันเป็นสระเอียน เอียนดังนั้นมอเอียนอ่านว่าไงคะมอเอียน
เมียน
เมียนค่ะผันเมียนเหมียนเหมียนเมียนดังนั้นอ่านว่าอะไรคะ
เมียน
เมียนอ่ะเมียนนะคะตามด้วยตัวนี้ค่ะมันมาจากชุดนี้ค่ะ เตเทเนเลอ่านว่าไงคะตัวนี้อ่านว่าไง
เตอะอะ
เธอ
อะไรนะจ๊ะ
เตเทเนเลตัวทีคืออะไรลูกตัวที ตัวที
ต่อเต่าเอ้ย เถอะพอถะพอ
เก่งมากเก่งมากถูกต้องถูกต้องใช่เลยต่อไปค่ะ e ผสมกับเอาค่ะ e เอา อ่านเร็วๆก็เป็นเอียว
ทรา
สระเอียวเธอเอียวอ่านว่าไงคะเธอเอียว
เทียว เทียว
เทียวรวมกันค่ะเป็นเมี่ยนอะไรคะเมี่ยน
เมียนเถียว
เมี่ยนเถียวเมี่ยนเถียวนะคะเมี่ยนเถียวเมี่ยนเถียวก็คือก๋วยเตี๋ยวนั่นเองนะคะดังนั้นเราได้แล้วคำนามสองคำก็คือโจโจ๊กนะคะเมี่ยนเถียวก๋วยเตี๋ยวเป็นศัพท์ที่ค่อนข้างง่ายนะเมี่ยนเถียวรู้สึกเทอมที่แล้วก็เรียนเนาะเมี่ยนเถียวนะคะดังนั้นอ่ะคราวนี้มารวมกันค่ะมารวมกันนะคะวิธีการเรียนก็คือจำนวนก่อนตามด้วยลักษณะนามค่อยตามด้วยคำนามนะคะเช่นโจ๊ก1ชามเราก็ต้องเรียงเลขก่อนตามด้วยชามค่อยตามด้วยโจ๊กค่ะอ่ะลองดูโจ๊ก1ชามจะพูดว่าไงคะอี้อะไรคะอี้ อี้ อี้หวานแล้วไงต่อ อี้หวานแล้วไงต่อลูก อี้หวานโจนะคะอี้หวานโจ อี้หวานโจโจ๊กสองชามค่ะเลียงอะไรคะเลียง
เหลือหวานเจอ
ไหวไหมสู้สู้สู้สงสารกันหนูต้องตอบอยู่คนเดียวนะคะเหลียงหวานโจนะคะเหลียงหวานโจต่อไปค่ะอ่ะครูข้ามแล้วนะคะโจ๊ก10ชามค่ะฉือ
鱼丸就
หวานเก่งมากน่ารักมากปกติหนูจะมี ลุงทิวาช่วยตอบอยู่บ้างแต่วันนี้ลุงทิวาไม่ได้มานะคะอภิสิทธิ์ช่วยเพื่อนอ่านได้นะสัปดาห์ที่แล้วยังช่วยครูอ่านอยู่เลยเนาะนะคะต่อไปค่ะคราวนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวบ้างก๋วยเตี๋ยว1ชามก็จะเป็นอี้หวานอะไรคะ อี้หวาน อี้หวานเมี่ยน
一碗เตี้ยนเมี่ยนเมี่ยนเถียว
เผินหาวอี้หวานเมี่ยนเถียวนะคะอี้หวานเมี่ยนเถียวอี้หวานเมี่ยนเถียวก๋วยเตี๋ยว2ชามครูจะเน้นแค่เลข1กับเลข2แล้วกันนอกนั้นมันก็คืออีเออร์ซานซื่อปกตินะคะต่อไปค่ะโจ๊ก2ชามก็จะเป็นเหลียง
เหลียง
หวาน
วัง เมี่ยนเถียว
เก่งมากเหลียงหวานเมี่ยนเถียวโอเคต่อไปค่ะคราวนี้ อย่างน้อยๆเมื่อกี้สิ่งที่หนูต้องจำก็คือ1คำลักษณนามคำนี้คืออะไรคะ
ชาม
ชามอ่านว่าหวานต่อไปค่ะ เวลาเรียงอะค่ะจำนวนตามด้วยลักษณะนามก็คือเอาเลขอีเออร์ซันซื่ออู่เรียวชีปาเนี่ยมาวางไว้หน้าหวานต่อไปค่ะสุดท้ายก็คือดูว่าคำนามอะไรใช้กับหวานได้บ้างอันนี้คือแนวข้อสอบเลยนะแต่ยังไม่สอบอันนี้อาจจะเป็นกลางปลายภาคนะคะก็คือคำนามที่เราเลือกมาก็คือเมี่ยนเถียวกับโจค่ะหนูก็ดูว่าอะไรลักษณะเป็นชามถ้าหนูจำได้ว่าโจแปลว่าโจ๊ก เมี่ยนเถียวแปลว่าก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยหนูก็จะสามารถจดจำได้ว่า สมมติครูมีจำนวนมามีเว้นตรงกลางไว้แล้วมีคำว่าโจหนูก็ต้องดูแล้วจะเติมอะไรดีถูกไหมคะจะเติมอะไรดีก็คือเติมคำว่าชามนั่นเองนะคะนักเรียนเดี๋ยววันชดเชยวันเสาร์อ่ะก็คือครูคิดว่าครูน่าจะทวนเนื้อหาทั้งหมดให้ก่อนสอบอะค่ะถ้าใครมาได้ก็มานะคะแต่ยังไงครูก็จะอัดคลิปให้ด้วยแหละแต่ว่าก็หวังเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่านักเรียนจะมาได้กี่คนเนาะอ่ะนักเรียนคะต่อไปค่ะคำลักษณะนามคำที่สองค่ะออกเสียงว่าไงคะ ออกเสียงว่าเก้อนะคะเก้อเก้อแปลว่าลูกนะคะชิ้นอันตัวอะไรก็ว่าไปต้องดูว่า
เกอ เอา แล้วใบเนี่ยอาจารย์
อะไรนะคะ
แล้วใบอ่ะ
อ๋อ
นะครับเนี่ย
ใบก็ได้ค่ะใบก็ได้คุณไม่ได้ใส่ในนี้เพราะว่าใช้อีเกอร์เปยจืดถูกไหมคะมีใบด้วยอันเนี้ยที่มันใช้ที่เกอร์ใช้ได้ครอบจักรวาลขนาดเนี้ยหนูลองนึกถึงคำว่าอัน ในภาษาไทยลูกเวลาเราไม่รู้ว่าคำนี้มันคืออะไรก็ใช้อันไว้ก่อนใช่ไหมคะ1อัน2อัน3อันภาษาจีนเนี่ยคำว่าเกอร์ใช้ได้ครอบจักรวาลมากเลยใช้ได้แบบได้กับ หลายคำนามมากแล้วก็เวลาเราดูแล้วก็ดูว่าคำตอนนั้นๆน่ะเกอร์ใช้กับอะไรถ้าใช้กับคนก็แปลว่าคนนะคะถ้าใช้กับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผลไม้ก็ใช้ลูกก็ได้นะคะมันก็คือแล้วแต่ว่าตอนนั้นน่ะเกอใช้กับคำนามอะไรอยู่นะคะใช้คำว่าใบด้วยค่ะอีกเกอเปยจืดเก่งมากหนูยังจำความรู้เดิมได้นะเก่งมากเลยค่ะต่อไปค่ะคราวนี้ อ่ะ1ใบ2ใบ3ใบว่าไงคะ อีเกอนะคะอีเกอนะคะอันนี้คือ วิธีการบอกนะคะก็1ตามด้วยเกออีเกอนะคะทำไมถึงเรียกอีเกอเพราะว่าคำว่าอีนะคะเมื่อวางหน้าวรรณยุกต์เสียงที่4ก็คือเสียงนี้นะคะคำว่าอีจะต้องเปลี่ยนเป็นวรรณยุกต์เสียงที่2ก็คืออีอ่านว่าอีค่ะอีดังนั้นเราไม่อ่านอีเกอแต่เราอ่านว่าอีเกอนะคะอีเกออ่ะแต่ว่า2ลูก2ใบ2ชิ้นเนี่ยใช่เออเกอหรือเปล่าคะเราใช้เออไหมอันนี้คุณเน้นนะใช้เออเกอหรือเปล่าคะ ใช้เออเกอไหมคะไม่แต่ใช้อะไรแทนยังจำได้ใช่ไหมคะใช้
มัน เหลี่ยง
ใช้เหลี่ยงถูกต้องใช้เหลี่ยงเก้อนะคะเหลี่ยงเก้อดังนั้นเราใช้เหลี่ยงแทนเก่งมากค่ะอันนี้ก็มีแนวโน้มว่าสามารถออกข้อสอบได้เช่นกันเออเก้อกับเหลี่ยงเก้อเราไม่ใช้เออแต่เราใช้เหลี่ยงแทนนะคะอาจจำนวนอื่นครูก็ไม่พูดเยอะและนักเรียนนับตัวเลขได้นักเรียนก็สามารถเอาจำนวนบวกด้วยเก้อได้นะคะต่อไปค่ะคราวนี้เรามาดูกันนะคะว่าแล้วคำนามอันนี้คือสิ่งสำคัญของเราคือเราต้องดูว่าเก้อใช้กับคำนามอะไรได้บ้างใช้กับคำนามอะไรบ้างสิ่งที่เราต้องจำเพิ่มค่ะอ่ะมาดูคำนามคำที่หนึ่งค่ะ มาดูคำนามคำที่หนึ่งนะคะอ่านได้ไหมคะเคยเรียนไหม อ่ะครูขึ้นพินอินให้ป พ ม ฟค่ะปพมฟแล้วตัวนี้อ่านว่าไงคะ
ปอ
เหินห่าวต่อไปค่ะสระค่ะ ไอ เอยเอา โอสระอะไรคะ
เอา
เก่งมากดังนั้นปอเอาอ่านว่า
เอา
เป้าเหินห่าววรรณยุกต์เสียงสามัญอยู่แล้วเป้าส่วนคำนี้อ่านว่าจื่อค่ะเป้าจื่อ เป้าจื่อเหินห่าวเป้าจื่อก็คือซาลาเปานี่เองซาลาเปาเป้าจื่อนะคะเป้าจื่อต่อไปค่ะเชี่ยอีเกอร์อ่ะคราวนี้น่าจะเคยเรียนแล้วแหละชื่อผลไม้ อ่านออกไหมคะ
ไม่อาจารย์ผมไม่เคยเรียน
อ่ะปอพอมอฟออ่ะต่อไปค่ะตัว P คือเสียงอะไร ได้ไหมคะ
ฟอ
ปอพอมอฟอเนี่ยปอพอมอฟอตัวนี้คือเสียงอะไรคะ
วอ
พอเก่งมากพอต่อไปค่ะสระนี่ไงคุณมีสระให้อยู่แล้ว R O E E U U ดังนั้นตัวนี้คือสระอะไรคะนี่
ไอ
ไม่ใช่ I ลูก R O E E U U ตัวเนี้ยอะไรเอ่ย R O
อี
E E ถูกต้องค่ะE งองูสะกดก็คืออิงนั่นเองสระอิงนะคะพออิงอ่านว่า พออิงพิงดังนั้นอ่านว่าพิงผิงผิงพิงเนี่ยพิงผิงผิงพิงอ่านว่าไงคะเสียงจัตวา
พิง
อ่านว่า
พึ่ง
จัตวาลูกจัตวา ผิงเหินห่าวผิงต่อไปค่ะมาดูตัวนี้ค่ะตัว
ผิง
G นะคะ มันคือชุดนี้ค่ะเกอะเคอะเฮอดังนั้นตัวนี้คืออะไรคะ
เกิด
เกอะถูกต้องถูกต้องค่ะถูกต้องเก่งมากส่วนสระก็คืออูบวกกับอค่ะก็เป็นวัวเกอะวัวอ่านว่าไงคะเกอะวัว
กอ
กัวอ่ะเกอะวัวกัวนะคะรวมกันก็จะเป็น อ่ะ กัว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 นะคะกัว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 ดังนั้นตัวนี้อ่านว่าไงคะ อ่านว่ากัว
หัว
กัวนะคะกัวนะคะรวมกันเป็นผิงกัว ผิงกัว
ผิง หัว
เหินห่าวผิงกัวนะคะอ่ะรวมคราวนี้ เราเหลืออีก5 นาทีเอาเท่าที่ได้วันนี้เอาเท่าที่ได้นะคะ ซาลาเปาหนึ่งลูกดังนั้นคำนี้จะแปลว่าลูกนะคะเกอตัวนี้จะแปลว่าลูกดังนั้นนะคะซาลาเปาหนึ่งลูกหนูก็แค่เอาเลขหนึ่งมาวางไว้ข้างหน้าอีเกอตามด้วยคำว่าซาลาเปาค่ะอีเกออะไรคะ อี
一个
包子อี
包子。
很好一个包子ต่อไปค่ะซาลาเปาสองลูกค่ะ两个
两个包子。
两个包子แค่นี้เองที่เหลือก็ไปดูจำนวนอีเออร์ซันซื่อให้ได้แค่นั้นเองนะคะต่อไปค่ะอ่ะแอปเปิลหนึ่งลูกค่ะ一个苹อะไรคะอี
一个苹果。
很好一个苹果ต่อไปค่ะแอปเปิลสองลูกค่ะ两个
两个苹果。
两个苹果นะคะที่เหลือก็一二三四五六七八ของหนูนะคะอ่ะอันนี้คือคำศัพท์ของวันนี้นะคะก็จะมีหวานนะคะชามโจ โจ๊กเมี่ยนเถียวก๋วยเตี๋ยว เก้อ ลูกเป้าจื่อซาลาเปาผิงกัวแอปเปิลนะคะอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับว่าแค่จำให้ได้ว่าลักษณะนามมีอะไรบ้างก็คือมีหวาน แล้วก็มีเกอนะคะแล้วก็ใช้กับคำนามอะไรได้บ้างหวานใช้กับโจกับเมี่ยนเถียวเกอใช้กับเปาจือกับผิงกัวนะคะเหลือเวลานิดนึงละกันอ่านได้เลยคะ ที่ครูต้องมีแบบเขาเรียกอะไรมีงานท้ายคาบทุกคาบเพราะว่าจะได้เก็บไปเรื่อยๆค่ะไม่งั้นเรามีสัปดาห์ละคาบมันน้อยมากๆเลยค่ะลองดูแล้วกันว่าทำได้ไหมนะคะครูส่งให้เลยนะคะ อันนี้ครูจะเก็บเป็นคะแนนหลังกลางภาคนะคะครูจำเป็นต้องเก็บเผื่อไว้ไม่งั้นถึงเวลาปุ๊บอะเผื่อเขาปรับเป็นตารางบ่ายตารางเช้านี่เราไม่เจอกันเลยนะ เราก็จะไม่มีคะแนนเก็บเลยนะคะดังนั้นครูขอทิ้งงานไว้หน่อยละกันนะคะอ่ะมา ถ้าไม่เสร็จจริงๆก็เดี๋ยววันเสาร์มาต่อกันค่ะนะคะ เหลือเวลา3 นาทีน้อยมากเลย เนี่ยเมื่อวานครูไล่ตามงานทุกคนเลยเห็นไหมเนี่ย ส่งให้ทุกคนเลยนะคะ อยู่ไหนแล้วเนี่ยหนูดูมันเยอะขนาดไหนหนูดูลูก มีตามกับคุณแม่ด้วยเห็นไหมมีคุณแม่ธนชาติคุณแม่นนทพัฒน์เนี่ยครูก็ตามคุณแม่บุญยฤทธิ์อย่างเงี้ยค่ะ อ่ะมานี่นะคะ เติมความหมายสั้นๆนิดเดียวเองค่ะมาลองดูมาทำพร้อมๆกันค่ะ นักเรียนคลิกเข้าไปแล้วทำพร้อมกับครูเลยมา ทำด้วยกันมา ข้อหนึ่งนะคะข้อหนึ่งถามว่า หวานแปลว่าอะไรเนี่ยหนูดูสิมันง่ายมากเลยค่ะหมายถึงว่าครูกำหนดงานให้มันง่ายสุดๆเลยอ่านนักเรียน ใครที่เข้ามาคลิกเข้าไปใน Google Form นะคะเดี๋ยวครูจะแคปคำศัพท์หน้านี้ให้หมดเลยแล้วหนูลองแปลดูนะคะธนิดาครูเช็คชื่อให้แล้วนะคะคำแรกหวานแปลว่าอะไรลูกคนไหนที่นี่ก็ช่วยตอบครูหน่อย หวานแปลว่าอะไรคะ หวานแปลว่าชามนะคะหวานแปลว่าชามนะคะ ไม่รู้จะมีใครทำให้ครูบ้างหรือเปล่าต่อไปค่ะคำที่สองค่ะโจแปลว่าอะไรคะโจ คิดเสียงเหมือนภาษาไทยเลยโจ ไม่มีใครตอบว่าเหรอโจแปลว่าโจ๊กนะคะโจ๊กโจ๊กนะคะโจ ต่อไปค่ะเมี่ยนเถียวเมี่ยนเถียว เมี่ยนเถียวคืออะไรเอ่ยเรียนตั้งแต่เทอมที่แล้วเมี่ยนเถียวคือ ก๋วยเตี๋ยวนะคะเมี่ยนเถียวคือก๋วยเตี๋ยวค่ะเมี่ยนเถียวต่อไปค่ะเก้อ เก้อ เก้อในที่นี้นะคะแปลว่าลูกค่ะลูกนะคะต่อไปค่ะเป้าจื่อเดี๋ยวครูส่งหน้าคำศัพท์นี้ให้หมดเลยหนูก็ไปใส่เอาเองนะคะเป้าจื่อแปลว่าอะไรคะเป้าจื่อ เป้าจื่อแปลว่าซาลาเปาค่ะซาลาเปาต่อไปค่ะผิงกัวผิงกัวนะคะผิงกัวคือแอปเปิลนั่นเองนะคะแอปเปิลนะคะต่อไปค่ะคราวนี้เป็นวลีนะคะอี้หวานโจ อี้หวานโจนะคะอี้ก็คือเลขหนึ่งหวานก็คือชามโจ๊กโจ๊กก็คือโจ๊กก็เป็นโจ๊กหนึ่งชามนะคะต่อไปค่ะสุดท้ายเหลียงหวานเมี่ยนเถียวเหลียงหวานเมี่ยนเถียวเมี่ยนเถียวก็คือก๋วยเตี๋ยวนั่นเองเหลียงก็คือเลขสองนะคะก็คือก๋วยเตี๋ยวสองชามค่ะต่อไปค่ะอู่เก้อเป้าจื่ออู่เก้อเป้าจื่ออู่ก็คือเลขห้าเก้อก็คือลูกเปาจื่อคือซาลาเปาเอาหมดเวลาแล้วค่ะขอข้อสุดท้ายซานเก้อผิงกัวซานเก้อผิงกัวซานก็คือเลขสามเก้อก็คือลูกผิงกัวก็คือแอปเปิลนะคะ ก็ช่วยทำเข้ามาให้หน่อยละกันนะเวลามันน้อยไปหน่อยครูต้องการให้นักเรียนทำในคาบมากกว่าอ่ะเดี๋ยวครูกำลังจะปล่อยนะคะขอแคปหน้านี้ให้นิดนึงหนูจะได้รู้ว่า จะได้รู้แล้วก็เลขค่ะหน้าที่เป็นตัวเลขนะคะรอแป๊บนึงนะลูก อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ตอนนี้หมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวครูก็ขอจบคาบเพียงเท่านี้ก็ช่วยติดตามให้ครูทีนะคะเดี๋ยวครูส่งให้นะ แป๊บนึงนะลูก นี่นะคะ สำหรับงานเก่าใครที่ไม่ทราบว่าข้อไหนทำยังไงหนูก็ถามครูไลน์ส่วนตัวได้นะคะถ้าแบบไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะงั้นครูก็ขอจบคาบเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยววันเสาร์เจอกันค่ะหวังว่าจะมีคนมาบ้างเนาะอ่ะบ๊ายบายค่ะใจเจียนค่ะ